คันนี้คือสี Quantum Grey เอ้ย
Brooklyn เค
Brooklyn Grey นะครับขออภัยครับคุณลูกค้า อันนี้คือสี Brooklyn Grey นะครับผมก็คือจะเป็นสีเทานะ
สุด สุดในรุ่นแล้ว
แล้วก็ความเทาของเขาเนี่ยก็จะมีความฟ้าๆเนาะแล้วก็ได้ความแบบดุดันในเรื่องของการชนชุดแต่งต่างๆ ที่จะมีสีดำเพิ่มเข้ามา
ที่เขาเรียกกันอะไรนะเทาแลมโบเทาแลมโบอ่ะสีนี้เลยสีที่แบบฮิตๆแล้วก็รุ่นเนี้ย
อ่า ใช่ครับ
เอ็ม สามสี่ศูนย์ เวลาเข้ามาก็คือไปไวมาก
ไปไวมากอ่ะ
นี่น่าจะคันที่สามที่สี่แล้วอ่า
ใช่ครับอ่ะลืมบอกไปเรื่องรุ่นคันนี้นะ
แรงแรงแรงแล้ว
ที่อยู่ตรงนี้นี่คือ BMW M สามสี่ศูนย์ ไอ xDrive นะครับคุณผู้ชมคันนี้เลยพาให้คุณผู้ชมดูความสวยงามของเขาสักนิดนึงนะครับ
ส่ง แอล ซี ไอ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นโฉมแอลซีไอ
ใช่แอลซีไอแล้ว
แล้วนะครับ สวยงามดุดันแบบนี้เลยนะครับ กับรถ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคุณผู้ชม ได้ความงามแบบนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของออปชั่นบอกเลยนะว่า
จัดเต็ม
จัดเต็มไม่มีกั๊กใดๆนะ คุณผู้ชม ไฟหน้าโอ้โหสวยงาม
คอมเมนต์ครับคอมเมนต์
สวัสดีครับ
ยังยังไม่มีครับยังไม่มี
อ๋อ
ไปต่อเลย
ด้วยชุดแต่งรอบคันนะครับ คันนี้ได้เป็นชุดแต่ง M Aerodynamic นะครับคุณผู้ชมนี่พี่แบงค์กำลังจะไปเปิดไฟให้คุณผู้ชมดูนะว่าเปิดไฟแล้วจะสวยงาม
เปล่า พี่หากุญแจ
ขนาดไหน แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะ อาจมองในกล้องไม่ออกแต่คันนี้เนี่ยมีแรปใสด้านหน้ามาให้ด้วยนะคุณผู้ชมได้ทั้งกันรอยด้วยนะ เวลาที่ใครขับทางไกลเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราอาจจะเจอในเรื่องของหินดีดหินกระเด็นนั่นเองตัวนี้ก็มีแรปใสป้องกันตรงนี้มาให้นะ แบบนี้เลยนี่
กระจังหน้าแบบ L คว่ำเนี่ยแล้วก็ตอนเปิด นี่ สเต็ปของเขาสเต็ปของเขา
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่
สวยงามมากแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นแบบว่ากล้องโผล่มาก็ได้กล้องรอบคันแน่นอน
เท่ ใช่ครับ
แอลซี ไอ ก็กล้องรอบคันมาแล้ว
แอลซีไอ ออปชั่นจัดเต็มครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายบู๊หรือว่าสายพ่อบ้านเอาอยู่แน่นอน
พ่อบ้านแอบซิ่ง
พ่อบ้านแอบซิ่งโอ้โหแน่นอน
รถแรงมาก
คันนี้เหยียบ
โอ้ไม่แอบแล้วแหละ
เหยียบทีนึงก็โอ้
แต่อันนี้ไม่แอบแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มตอนฟังเสียงสตาร์ทรถ
อืม
ไม่แอบแล้ว
เดี๋ยวสตาร์ทให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยนะครับคันนี้
จากหน้าดำ ใช่เราไปดูก่อน
โอเค
รอบๆเลยชุดแต่งก็ M M Performance จากโรงงานหมดเลยครับเนี่ยกระจังหน้าก็ดำแบบนี้เลยเพราะว่าเน้นความแบบสปอร์ต
อ่ะดูล้อแม็กกันบ้าง
อืม คือใช้คำสปอร์ตได้สิ้นเปลืองมากกับคันนี้ เนี่ย เบรกก็เป็น M P E R นะเบรก M P E R สีแดงเลยข้างหน้าข้างหลังครบชุด
เบรก M P E R สีแดงนะครับจากโรงงานเลยชุดแต่งแล้วก็ล้อเป็น
อ๋ออันนี้เราตั้งไอ้ asset ที่แบบเดิน เดินเข้าแล้วมันปลดล็อกอ่ะเนี่ยพอกุญแจอยู่
ครับผมแบบด้านข้างเป็น M สีดำนะครับหูช้างสีดำแล้วก็มีแรปใสให้ด้วยนะคุณผู้ชม มือจับประตูนะครับเป็นแบบ keyless กุญแจอยู่ในระยะเราสามารถเดินเข้ามาแล้วปลดล็อกรถได้
กดได้เลย
ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทั้งสี่บานนะคุณผู้ชมขยับมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังโอ้โห
ตูดเป็ดคาร์บอน
ตูดเป็ดคาร์บอน
สับนี้ใช้ได้ยาวๆ
ครับผมเป็นแบบคาร์บอนด้วยนะ แล้วก็ด้วยโลโก้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้วย
เนี่ย แต่ shark fin เขานี่มาแบบว่าทรงแปลกๆนะปกติมันจะแบบแหลมๆ
อ่า
อันนี้จะแบบว่าทู่ๆนิดนึง
ใช่ นะครับ
shark fin shark fin เสาอากาศฉลามหัวค้อน
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ฟิล์มที่เดิมติดรถมานะครับก็เป็นโซลาร์การ์ดตัวท็อปเลย
ไปเรื่อยเลยกู โซลาร์การ์ดพรีเมียมโอเค
พรีเมียมตัวท็อปคุ้มมาก
แล้วก็
เอาจริงๆ
ข้างล่างที่เราเห็นนั่นน่ะท่ออันนี้ก็ได้ท่อ M P มาเหมือนกัน
อืม
ต้องบอกนะว่าแต่ง อะไรนะรถแบบนี้นะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ รถแบบรถซิ่งรถแรงอ่ะถ้าแบบว่าไม่แต่งเลยก็ไม่ใช่รถซิ่งแล้วนะ
ครับผม ไหนๆอยู่ด้านหลังแล้วเปิดท้ายซะหน่อย
เราก็ต้องมีการแต่งแท้
ปั๊บ
เนี่ยที่บอกว่าเป็นสายพ่อบ้านแบบขับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือที่เก็บของสัมภาระก็คือใหญ่มากครับ
นี่
พับเบาะอะไรก็ได้ปกติเลยนะครับได้ พับเบาะได้แบบ อึ๊บ โอ๊ยใส่กุญแจก่อน
ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ การเก็บสัมภาระถือว่าค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าคุณจะไปกับครอบครัวเนาะที่มือยื่นเข้าไป ยังไม่สุดนะคุณผู้ชมยังได้อีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเอาล่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะอยากดูภายในของตัวรถคันนี้ละเดี๋ยวกล้องเดินเชิญด้านซ้ายได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทางด้านขวานะครับ
วันนี้ ต้องเรียกเลยว่า no comment
เปิดประตูเข้ามานะครับ จะพบกับความสปอร์ตตามสไตล์
อ่ะ
บี เอ็ม
อย่างแรกเลยพวงมาลัย
อืม
ที่ไม่เหมือนคันที่เราเคยขายมาเลยอุยเจ็บ <laughs> ไม่เหมือนเลยนี่พวงมาลัยก็ได้แบบว่า M P มา
ใช่ครับ
แต่พวงมาลัยสวยพวงมาลัยผิวสัมผัสเขาจะไม่เหมือนปกติเนี่ย จะเป็นแบบเหมือน Alcantara นุ่มๆเลยอย่างเงี้ย จับถนัดมือ M Performance นี่เดินด้ายขาวตรงนี้ก็มี เขาเรียกอะไรนะสีแดงนะคาดแดงคาดแดง
ใช่ครับ
ง่ายๆ
<coughs> นี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะคุณผู้ชมและอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมี Adaptive Cruise ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางเนี่ยเบาะจอค่อนข้างใหญ่สะใจเลยนะครับคือ control ง่าย
เครื่องเสียงให้ของอะไรมาครับคันนี้เครื่องเสียง
Harman ครับให้
แน่นอนเนาะ
แน่นอนไม่พลาดแหม เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ จะให้แบบ in-house ปกติก็กระไรอยู่นะคุณผู้ชม
ใครเปลี่ยนสี daylight เป็นชมพูไว้วะ
Daylight เปลี่ยนสีได้นะครับ
เอาซะแบบว่าหวานแหววเลยมา
ครับ
แล้วก็ที่ทุกคนรอกันก็คือ ตอนสตาร์ทเสียงจะเป็นยังไงที่บอกว่าแอบซิ่งไม่ได้เพราะบ้านสายซิ่งเนี่ย
อืม
สตาร์ทได้เลย
<laughs> เอา เบาๆหอมปากหอมคอนะครับคุณผู้ชม อ่าเสียงก็คือเล้าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตคนที่กำลังนั่งอยู่นะ อาจจะใช้เสียงดังนิดนึง ขออนุญาตเบิ้ลให้คุณผู้ชมฟังกัน
ฟังเสียงท่อ
ประมาณนี้ <laughs> ก่อนที่โชว์รูมเราจะแตก
ประมาณนี้แหละครับหูอื้อ หูอื้อ
<laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือเสียงของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ดุดันแบบนี้เลยนะ คุณผู้ชมอย่างที่พี่แบงค์บอกเลยว่าทำไมแอบซิ่งไม่ได้
แอบซิงไม่ได้
เพราะว่านี่แค่เสียงอยู่นิ่งๆ แล้วเราแบบเบิ้ลเล็กๆเนาะผมไม่ได้เบิ้ลเยอะเลย
ด้านหลัง
นี่
แต่เบาๆเองเมื่อกี้
แตะเบาๆ
แล้ว แล้วก็เนี่ยเบาะแดงแล้วก็ตรงข้างหลังอ่ะพื้นที่เบาะเห็นไหมเบาะคือตึงอยู่เลย
อืม
เหมือนแบบว่าไม่มีคนนั่งหลังอะคันเนี้ย
ใช่ครับ ตึงมากแหมรถอย่างนี้แน่นอนว่าเน้นคนขับเน้นสมรรถนะอยู่แล้วนะครับคันนี้คันนี้เป็นเครื่องยนต์
สวยงามมาก
วี หก นะครับเครื่อง สามพัน ซีซี บอกเลยว่าแรงม้าเนี่ยให้มาแบบไม่มีกักเลยนะครับคุณผู้ชม
กี่กี่แรงม้าครับ
คันนี้มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์แปด สปีดนะครับผมโอ้โห
มา
สุดยอดมากๆ
เนี่ย พอเป็นพวงมาลัย M P นะเนี่ย ผิวสัมผัสจะคนละแบบกับตัวที่เป็นตัวปกติเลยเนี่ย Paddle Shift ก็เป็นเหมือนแบบตกแต่งแบบลาย Kevlar เนาะ
ใช่ครับ
แบบลาย Kevlar ตรงเนี้ย ความสปอร์ตไปหมดเลยเนี่ยเป็นคาร์บอน Kevlar ปุ่มสตาร์ทเนี่ยเป็นสีแดงนะ
อือฮึ อ่า
เนี่ยพวก wireless charge อะไรครบพวกนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานเนาะที่
wireless charge มีมาให้หมด
บี เอ็ม เขาใส่มาแล้วก็จอ แอล ซี ไอ ละจอยาวสองจอแบบติดกันแล้วก็เนี่ย เนี่ยเรากดใช้งานได้เลยมันจะแบบ ลื่นๆเลยครับเนี่ย
อืม ครับผม
เนี่ยไอ้ที่เราเคยว้าวกันเนี่ยเปิดไฟแล้วเนี่ยนะ เปิดไฟแล้วติดด้วยเนี่ย
ครับ
ประตูเปิดปิดนะทำดีมากอันเนี้ย
ทำดีมากอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
ผมเชื่อนะว่าใครที่กำลังหา เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยแน่นอนว่าหาข้อมูลมาครบแล้วแหละว่าตัวรถเนี่ยมันมีออปชันอะไรเครื่องยนต์อะไรเกียร์อะไรแบบที่พวกเรากำลังพูดอยู่อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วอ่ะผมพูดตัวประวัติคันนี้เลยดีกว่าคันนี้หรือว่าข้อมูลตัวนี้เลยดีกว่าคันนี้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะคุณผู้ชมเป็น xDrive ปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมมาในราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถศูนย์มิลเลนเนียมนะครับคันนี้ก็ใครที่กำลังหา เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็วันนี้เราหาเพิ่มเข้ามาให้นะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราก็ขายกันนะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ไอ
ขายเร็วมาก
ขายเร็วมากเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ไม่น่าเชื่อนะว่าเข้ามาโปรโมทไปได้เร็วมากๆนะครับผมไม่น่าเชื่อว่ารถแรงเนี่ยคือแบบสุดยอดซื้อง่ายขายคล่องได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมใครหาอยู่นี่ต้องรีบคว้าเลย
และคันนี้ราคาต้องแจ้งเลยว่าต่ำสามล้านด้วย
ใช่ต่ำสามล้าน
ต่ำสามล้านด้วย
ต่ำสามล้านสามล้านแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็พวก warranty หลังการขายเนี่ย warranty บี เอส ไอ ก็ยังคงเหลือยาวๆนะถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะคุณผู้ชมก็ดูแลง่ายๆเนาะคันนี้เข้าสู่ บี เอ็ม Thailand ได้
ยาวๆ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศอยู่แล้วคุณขับมาอันนี้ตอนนี้ไมล์เราอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่แบงค์
สี่หมื่นแปดพันโล
อ่ะ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง
ใช่สี่หมื่นแปดพันโล
นะครับผมเข้าศูนย์บริการรอบห้าหมื่นรอบอะไร
หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนโลฟรี
ฟรี
บี เอสไอ
ใช่ครับ ใครที่กำลังหาตัวนี้อยู่แล้วต้องการที่อยากเข้ามาดูคันนี้ตัวจริงนะ เราอยู่ที่เกษตรนว
นวินใช
นวมินทร์
่อันเนี้ยต้องถ้าเป็นรุ่นแบบเนี้ยต้องรีบเลยนะ เพราะว่าเขาไปไวมากๆจริงๆนะแล้วเราก็หามาเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยรอจะซื้อนั่นแหละ
รีบ อ่า หรือ ใช่
เลยหาเข้ามา
หรือใครที่รอคันนี้อยู่แล้วก็หลุดมาบ่อยๆแล้วเนาะแบบเอ้ยไม่ทันสักทีอ่ะแบบตังพี่แบงค์เนี่ยเอ้ยอยากได้คันนี้มากเลยแต่ว่าไม่ทันได้มาดูรถเลยทำยังไงเอ่ยจองได้เลยนะ จองออนไลน์กันได้เลยนะคุณผู้ชม
ใช่ ออนไลน์ได้เลย
เนี่ยคันนี้ถ้าเกิดว่าดูแล้วโอเคแล้วเนี่ยสามารถขอจองออนไลน์ได้ล็อกสิทธิ์รถคันนี้เอาไว้ให้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะไฟแนนซ์เดี๋ยวมาคุยกันได้นะครับ หาทางออกให้ได้นะครับ เราเป็นเต็นท์ค่อนข้างใหญ่แล้วแน่นอนว่า rate อัตรงดัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยคือสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ อันเนี้ย <laughs> ห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่ารถมาแป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ